สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพค่ะ ดิฉันบีมพุทธิดาอินุพัฒน์รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการสำหรับรายการศิลป์สร้างทางอาชีพ เราจะพบเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ช่วงเวลานี้ต้องขอต้อนรับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่จากทั้ง 2 แพลตฟอร์มเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ช่องสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจ Facebook 2 แฟนเพจด้วยกันค่ะ นั่นก็คือแฟนเพจสถานีวัฒนธรรม และแฟนเพจแหล่งเรียนรู้ศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ไม่ว่าคุณผู้ชมจะรับชมอยู่จากช่องทางไหน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับวิทยากรและทีมงาน และอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งด้วยจะดีที่สุดเลยค่ะ จะได้ไม่พลาดสำหรับข่าวสารดีๆ จากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ที่จะนำมาเผยแพร่ให้คุณผู้ชมได้รับชมกันผ่านทางช่องสถานีวัฒนธรรมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราในวันนี้ จะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักถึงกระบวนการทำขนมชนิดหนึ่งที่หลายๆ คนคงจะคุ้นชื่อกันอยู่ดีแล้ว นั่นก็คือขนมผกากลองค่ะ แต่ว่ามีหลาย ๆ ท่านที่ไม่ทราบว่าหน้าตาของเขาเป็นยังไง และมีประวัติความเป็นมาอย่างไรนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำความรู้จักกัน แต่รายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเราจะเป็นขนมผกากลองธรรมดาไม่ได้ เราจะต้องใส่ไอเดียใส่ความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าและอาหารของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่าขนมผกากลองที่เราจะนำมาถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้รับชมกัน จะมีไอเดียที่แปลกจากขนมผกากลองที่เรารู้จักกันมาตั้งแต่แรกอย่างไรบ้าง ช่วงเวลานี้ขอต้อนรับคุณดวงพรชิดทองหรือพี่ยุ้ยและคุณพรไพลินทรัพย์สกุลหรือพี่พลอย เจ้าของร้านมหาหนมกับการสาธิต ขนมผกากลองไส้ฝอยทองค่ะ สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
ะ
สวัสดีค่
ะ สวัสดี
โอ้โหวันนี้
ะ
ค่ะ
ยินดีมากเลยค่ะ ได้มาพบเจอกับพี่ๆทั้งสองคน
ยินดีเช่น
ยินดี
แอบเคยเห็นเคยมาที่นี่แล้วใช่ไหมคะ
กันค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
โอ้โห วันนี้มาอีกครั้งกับอีกหนึ่งเมนู
ค่ะ
ใช่เลยค่ะ
แล้วก็เป็นเมนูที่ ไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่ เพราะว่าผกากลองเนี่ยปกติเราจะได้ยินว่า
แทบจะไม่เห็นแล้วค่ะ
ใช่ไหมคะมันหายไปนานมากแล้วก็เป็นไส้อื่นด้วย
ใช่ค่ะ เพราะว่ากระบวนการยาก
ใช่
แล้วไส้ปกติแล้วผกากลองเนี่ยเป็นไส้อะไรเอ่ย
<laughs> จะเป็นไส้ถั่วคล้ายๆลูกชุบอะค่ะ
ค่ะ
ไส้ถั่ว
อ่า ถั่วเขียวซีกอะค่ะแล้วก็มากวน
แล้วที่บอกว่าเราเอามาใส่เป็นไส้ฝอยทองมีที่มาที่ไปยังไง
ก็คือคุยกันแล้วก็น้องพลอยก็ทำมาให้ชิมก่อนด้วยไส้ถั่วไส้มันม่วงก็คือเรา apply อยากจะทำให้แบบ ขนมไทยที่มี ความแปลกมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ลอง test กันลองทำกันแล้วก็เลยมันละลายอ่ะพอเราทำแบบเป็นไส้กวน
มัน นิ่มเกินไปอะค่ะ
เออมัน
ก็คือก่อนที่เราจะได้ไส้ฝอยทองลองมาแล้วหลายหลาย
ใช่ ลาย
ใช่ค่ะ
อย่าง
ใช่ใช่ลาย
ใช่ค่ะ ไส้ถั่วกวน
มัน
อือฮึ
มันม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราลองหมดเลยแล้วว่าพี่ยุ้ยเนี่ยพี่ยุ้ยจะเป็นฝ่าย
ม่วง ค่ะ
QC อะค่ะ
อืมชอบชิม
พอ ทานปุ๊บพี่ยุ้ยบอกว่ามันนิ่มไปนะมัน
มันนิ่มมันละลายก็เลยลองคิดดูแล้วพลอยก็เลยเสนอมาว่าเออมีฝอยทองนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็เคยเอาฝอยทองไป
โอ้โห ใช่
adapt กับขนมอื่นๆมันค่อนข้างเข้ากับขนมได้ง่าย
โอ้โหบิมอยากไปทำงานฝ่ายพี่ยุ้ยเลยค่ะกับการชิมคอยแบบ
ใช่
QC อย่างเงี้ย
ใช่
ใช่ใช่
คอย
ว่าผ่านหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่
QC เลยค่ะ
ฟังมาทั้งหมดเนี่ยฟังแล้วดูเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่งนะดูรู้สึกว่าจะหาเมนูใหม่ๆตลอดเวลา
ใช
เป็นการ adapt ขนมตลอดเวลา
่
ใช่ค่ะ
ร้านมหาหนมเนี่ยมีเมนูที่โดดเด่นแบบนี้กี่เมนูคะ
ใช่ โอ้เป็นสิบเลยอะค่ะแต่เราก็ค่อยๆจริงๆมันก็มีแบบขนมไทยดั้งเดิมแบบโบราณสูตรโบราณแล้วก็มีค่อยๆ
ค่ะ
adapt ขึ้นมามีบราวนี่ฝอยทอง
อืม
มีอันเนี้ยผกากองฝอยทอง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดคือเป็นขนมถ้วยไข่ดาว
ขนมถ้วยไข่ดาว
ใช่ที่ข้างล่างข้างล่างก็จะเป็นรสอีกหลายๆรสที่เราทำกันเป็นรสแบบง่ายๆรสที่เด็กกินได้
ใช่ ใช่ค่ะ
อย่างนี้ตอนแรกเนี่ยเราเริ่มคิดไอเดียมาเลยไหมคะว่าเราจะขายขนมไทยแต่ว่าขนมไทยเราจะต้องไม่เหมือนคนอื่นหรือ
ใช่
ใช่ค่ะ
อ๋อ
คือพี่ยุ้ยคือตั้งคอนเซปต์มาเลยว่าเป็นขนมไทยประยุกต์
อืม ใช่
นำหลายๆอย่างมา
มา
ทำให้
ผสมผสานกันให้มันแปลกใหม่แต่ว่ายังเป็นขนมไทยอยู่
ใช่
ค่ะ
อืม
ไอเดียนี้เนี่ยเราเปิดร้านมาแล้วกี่ปี
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย 3 เดือนกว่า
นับเป็นเดือน
เป็นเดือน
<laughs> นับเป็น
3 เดือนแล้ว3 เดือนนี้มันประสบความสำเร็จมากไหมคะ
นับเป็นเดือน
อ๋อก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ
ก็ คือ ก็ถือว่าคนรู้จักเร็วขึ้นจากในสื่อโซเชียล
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ใช่แต่
เราใช้ช่องทางโซเชียลในการโปร่โมท
ใช ใช่ใช่แล้วก็คนก็ได้เริ่มได้ทานเริ่มทักมาหาเพจเริ่มโทรมาถามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว
ใช่ค่ะ
กลับมาที่ขนมผกากลอง
ใช่
ค่ะ
ผกากลองเนี่ยมีมานานแล้วปกติแล้วเขาจะมีส่วนผสมหลักของเขาคืออะไรบ้างคะ
จริงๆจะเป็นไม่แป้งข้าวเจ้าก็แป้งสาลีค่ะแต่ว่าทางร้านของเราเนี่ยมองว่าเราลองมาประยุกต์ให้ทานง่ายขึ้นก็เลยนำลองทำเป็นแป้งเค้กดูค่ะปรากฏว่านำแป้งเค้กมาทำแล้วก็รู้สึกว่ามันนุ่มลิ้นละลายในปาก ค่ะ
มัน feel คล้ายๆแบบขนมโมจิอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
เอาประมาณนั้นเลยค่ะ
ก็คือนุ่มทาน
อ่า
นุ่ม
นุ่ม
อร่อย
ใช่ค่ะ
นุ่ม
แล้วด้านในก็เปลี่ยนจาก
ใช่เลย
ถั่ว
ถั่วเป็นฝอยทองค่ะ
ใช่
อ
ใช่แล้วเป็นขนมที่สามารถแช่เป็นขนมไทยที่แช่ตู้เย็นได้
ืม
ก็คือพอแช่เสร็จปุ๊บเราออกมาวางสักครึ่งชั่วโมงถึงชั่วโมงหนึ่งก็จะคืนตัวนิ่มเหมือนเดิม
อืม คืนตัวรสชาติเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิม
โอ้โหอันนี้น่าสนใจมากๆเลยไม่ใช่เพียงแค่ใส่ไอเดียเอาทุกอย่างมา
ใช่
adapt รวมกันแต่มันคือการปรับเปลี่ยนวัตถุดิบบางอย่างให้มัน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นุ่มขึ้น
นุ่มขึ้นแล้วก็ทานง่ายก็คือผู้ใหญ่ทานได้เด็กก็ทานได้
ใช่
ไอเดียของขนมตัวนี้ มีมานานหรือยังคะในระยะเวลา3 เดือนที่เราเปิดร้านมา
รู้สึกจะเป็นเมนูที่
ที่สองที่สามเองมั้งคะ
ใช่ค่ะไม่ใช่เมนูแรกเลยค่ะเป็นเมนู
ก็คือ
ใช่
แบบโอ้โห
ค่อยๆปรับมาเรื่อยๆแต่ก็เป็นช่วงที่เปิดร้านช่วงเดือนสองเดือนแรกก็จะมีเมนูนี้แล้ว
โอ้โห
เดือนแรกยังไม่มีเลยค่ะเพิ่งมามีเดือนที่สอง
อืม ใช่
แต่บิมชอบมากเลยอะที่แบบว่าก่อนที่จะเปิดร้านคือเรามีไอเดียคอนเซ็ปต์มาตั้งแต่แร
ใช่ ใช่
ใช่
กว่าต้องเป็นขนมไทยประยุกต์
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือเป็นเรื่องดีแล้วเราคาดหวังไหมว่าขนมไทยประยุกต์เนี่ยมันจะต้อง ประสบความสำเร็จในขั้นไหนจุดประสงค์ในการสร้างร้านขนมไทยประยุกต์ของพี่ยุ้ยกับพี่พลอยคืออะไรคะ
ก็
ทานง่ายเลยอันดับแรก
เออใช่ทานง่ายไม่หวาน
ต้องทานง่ายค่ะ หวานน้อยค่ะ
ใช่
หวานน้อย
ใช่สิ่งสำคัญคือหวานน้อยเพราะเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยทานขนมเนี่ยรักสุขภาพกันมาก
หวานน้อย ใช่
เราก็เลยเน้นไปทาง
ค่ะ
หวานน้อย
หวานน้อยไม่หวานจัดค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็
ใช่
เด็กรุ่นหลังๆเนี่ยเริ่มไม่รู้จักขนมไทยละเราก็เลยมองว่าการทำขนมไทยเนี่ยทำยังไงให้เด็กเนี่ยสามารถทานแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เหมือนกับเบเกอรี่นะ
อืม ใช
ค่ะ
่
ใช่อันนี้คือสิ่งอีกอย่างหนึ่งที่เราคิดกันเลยค่ะ
มันก็สามารถถ่ายภาพลงอินสตาแกรมได้สวยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
โอ้โห
น่ารักนะ
เยี่ยมเลยค่ะ
จะจัดเป็นกระเช้าวันปีใหม่หรือวันเกิด
อ๋อมี
อืม
อะไรก็
หลายแบบ
ใช
ได้ใช่
ด้วย
่
ค่ะใช่
อันนี้ กลุ่มเป้าหมายที่เราวางไว้เป็นความรู้ให้กับคุณผู้ชมนิดนึงค่ะว่าก่อนที่เราจะทำธุรกิจเราต้องตั้งกลุ่มเป้าหมายตอนนั้นมีการตั้งกลุ่มเป้าหมายไว้คะว่า จะต้องเป็นคนรุ่นไหน
จริงๆก็อยากได้รุ่นใหม่นี่แหละค่ะเพราะว่าอยากให้ลองหันจากเบเกอรี่มาทานขนมไทยดูบ้างเพราะว่าแม่ๆเราเนี่ยโหพอเห็นเนี่ยคือชอบอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช่เราก็เลยลองมาเพิ่มแบบฐานเป็นเด็กจนถึงวัยทำงาน
อ้าวแล้วในเรื่องของการเปลี่ยนวัตถุดิบล่ะคะเราเปลี่ยนจากแป้งมันหรือว่าแป้งข้าวเจ้ามาเป็นแป้งเค้กเนี่ย
อ่ะ
ใช่
คนยุคเก่าๆเขาจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมาเปลี่ยนได้ยังไงมันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่
ไม่เลยค่ะโอ้คุณแม่คุณรุ่นแม่แม่เนี่ยเขาจะรู้สึกแบบเออดีดีจังเลยอะไรเงี้ยเออหนูทำให้แบบแล้วเขาก็ไม่ได้รู้สึกแปลกกับการที่เคยกินของโบราณแล้วก็มากินร้านเราก็แบบเออดีขึ้นแบบรู้สึกทานง่ายรู้สึก
ทานง่ายขึ้น
ก็คือ
อร่อยก็ยังเหมือนเดิม
ผลตอบรับคือดีมากเหมือน
ใช่ใช่
ดีค่ะ
เดิม
ใช่ตอนแรกทุกคนก็ยังแบบเอ๊ะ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 อยู่พอได้ทานแล้วก็
ทั้ง
ติดใจสั่งอีกสั่งซ้ำ
เยี่ยมเลยค่ะ
ใช่
นอกจากแบบว่าสัมผัสที่พี่ยุ้ยแล้วก็พี่พลอยได้เล่าให้ฟังแล้วเห็นภาพตรงหน้าค่ะน่ารักมากนี่เป็นกระเช้าแบบนี้
อ่า อ่า
ใช่ค่ะ
จัดเป็นอันนี้คือขายแบบนี้เลยหรือเปล่าคะ
และ
จริงๆขายหน้าร้านแบบเป็นใส่กล่อง
แบบนี้ค่ะ
แบบเป็น
ใส่
ใช
กล่อง
กล่องใช่ค่ะ
่
กล่องหนึ่งราคาเท่าไหร่คะ
55 บาท
55บาท
55 บาท
ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีขายเป็นกล่องเลยเราจะจัดเป็นกล่องไว้ให้เลย
ใช่ ใช
ใช่ค่ะแล้ว
่
โอ้โห
ก็มีอย่างลูกค้าบางท่านเนี้ยค่ะอยาก request เข้ามาอยากได้เป็นเซตวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อ
ใช่
ยุ้ยก็จะเป็นคนจัดเซตอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ก็
นี่เป็นของขวัญให้แบบ
ใช่
คล้ายๆช่อดอกไม้
นี้เหรอคะ
ใช
ใช่ค่ะด้านล่างจะ
่
น่ารักมาก
เป็น
ด้านล่างเป็นบราวนี่
บราวนี่นะคะ เป็นบราวนี่ที่ทางร้านทำเอง
ทำให้เหมือนมีดินแต่จริงๆแล้วทานได้
เป็นเค้กแล้วก็แบบ
เป็นบราวนี่ใช่
ใส่สตอรี่เข้าไป
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ดอกไม้กับดินมีแบบ
ก็คือทานได้หมด ใช่
ดีมากไอเดียดีมาก
ทานได้ทุกส่วนยกเว้นกระถางค่ะ
ใช่
กล่องนี้ทานได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้
อ๋อโอเคโอเคก็บอกว่าทานได้ทุกส่วนโอเคน่ารักมากไอเดียดีมากทีนี้เรื่องกระบวนการทำล่ะคะยากไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆกระบวนการทำเนี่ยไม่ได้ยากนะคะแต่ว่าขั้นตอนมันซับซ้อน ใช่ค่ะอันดับแรกเนี่ยเราจะต้องทำตัวแป้งก่อนต้องผสมแป้งก่อน
วันนี้คือจะสอนทำตั้งแต่ขั้นตอนแรกเลยไหมคะ
ใช่ค่ะขั้นตอนแรกเลยค่ะจนขั้นตอนสุดท้ายเลยค่ะ
โอ้โหจะได้ทำตั้งแต่แรกจนสุดท้ายเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
สัก 3 ชั่วโมงไหวไหมคุณบิม
ไว้ใจบีมไหมคะ 3 ชั่วโมงอุ้ยอยู่ได้อยู่ได้
<laughs> โอเคโอเค
อยู่ได้แน่ๆ
ได้เลยค่ะ
โอเคก่อนอื่นก่อนที่จะเริ่มทำแนะนำวัตถุดิบหน่อยได้ไหมคะว่าส่วนประกอบของขนมผกากรองเนี่ยจะต้องมีวัตถุดิบอะไรบ้าง
ได้ค่ะ ค่ะตัวแรกนะคะจะเป็นแป้งเค้กค่ะ
ค่ะ
แป้งเค้กแล้วก็กะทิค่ะกะทิของเราเนี่ยจะใช้หัวกะทินะคะแล้วก็ด้านล่างเนี่ยก็คือจะมีผสมน้ำเปล่านิดนึงเพื่อให้หัวกะทิไม่ข้นจนเกินไปค่ะ
โหแสดงว่าเป็นเด็กเรียนเก่งนะคะเนี่ย
หัวกะทิ
ใช่ค่ะเป็นหัวกะทิใช่อยู่ต้นๆเลยค่ะนับจากท้าย
เพราะเป็นหัวกะทิ โอเคต่อเลยค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะ3อย่างเท่านั้นเองค่ะใช่
3อย่างอันนี้คือวิธีการทำแป้ง
อันนี้คือ
ใช่ค่ะ
โอเคบิ
เริ่ม
แป้ง
มขออนุญาตใส่ถุงมือก่อนนะคะ
เลยนะคะ อ้าวลืมถุงมือได้ยังไงพี่ยุ้ย
ได้ค่ะ รับไปเลยค่ะ
บิมสามารถช่วยทำได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้เลยค่ะ
ได้
บิมจะบอกว่าถ้าอะไรที่บิมทำได้ทุกคนบนโลกนี้ทำได้ค่ะ
โอเค
เพราะฉะนั้นพี่ยุ้ยกับพี่พลอยยืนยันว่าบิมทำได้นะคะ
พี่ยุ้ยก็ไม่เคยทำเหมือนกันนะคะ
เราจะลองทำไปด้วยกันค่ะพี่ยุ้ยปกติเราลองชิมใช่ไหมคะวันนี้เราได้มารู้ว่ากว่าที่เราจะ
โอเค ใช่ใช่
QC ให้พี่พลอยผ่านเนี่ยมันมีกระบวนการยังไง
ยาก
ใช่
บ้าง
ตอนชิมก็ง่ายเนาะ
อันดับแรกนะคะ
อยากไปสมัครงานเป็นฝ่ายนั้นมากเลยค่ะอันดับแรกค่ะพี่พลอย
มาได้ค่ะ นำทุกอย่างผสมกันเลยค่ะเริ่มจากแป้งเค้กแป้งเค้กต้องร่อนก่อนนะคะ
ร่อนเหรอคะร่อนยังไงคะ
อ่ะเริ่ม
ร่อนด้วยเครื่องร่อนนะคะ
อ๋อนึกว่าท่าร่อน
ที่
ตึงตึงตึงเหนียวไหม
ไม่ใช่ค่ะ จะให้เต้นตรงนี้เลยไหมคะ
ได้ไหมคะ1ช็อต
แป้งก็คือต้องร่อนนะคะจะเป็นตะแกรงร่อนค่ะ
โอเคค่ะ
แล้วก็น้ำตาลทราย
แต่คอนเซปต์เราร่อนธรรมดาโลกไม่จำนะคะแต่ถ้าเกิดร่อนแบบสร้างสรรค์เนี่ยสร้างอาชีพได้1 2 3ตื้อดื้อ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 ดื้อดื้อ
ใช่ค่ะ อ๋อจริงเหรอคะอุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะไม่จำขนมเขาจะจำเชฟ
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอ้โห
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็คุณบีม คนเลยค่ะ
ได้ค่ะ
อ่า
คนให้เข้ากันนะคะจนละลายครบทุกส่วนเลยค่ะ
ประมาณกี่ชั่วโมงคะถึงจะละลายไป
ประมาณ8ค่ะ
8 ชั่วโมงนะก็อยู่ได้สตูเราเช่าได้ยาวๆเลยค่ะอยู่ได้ยาว
อ่า
ใช่
ๆความเร็วประมาณเท่าแบบนี้
แรงพอไหมคะ
ได้ประมาณนี้แหละค่ะใช่ค่ะคอยเอา
ได้เลยใช่ไหมคะ
ตะกร้อค่ะกวาดด้านข้างด้วยใช่ค่ะเพราะว่าแป้งจะได้
อืม
ทำไมหอมอะคะนี่เป็นแป้งเค้กแต่ว่าเหมือนบีมได้กลิ่นแบบ
อ๋ออบควันเทียนค่ะ
อ๋อ
แป้งเนี่ยเอาไปอบควันเทียนก่อนค่ะ ใช่
ปกติขนมหลายๆอย่างเนี่ยเหมือนกับว่าเขาจะต้อง
ขนมไทยต้องอบควันเทียนใช่
อ๋อ
แต่ว่ายุคหลังๆคนก็เริ่มแบบว่าไม่ชอบกลิ่นแล้วแต่คนเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าทางร้านก็คือใช้กลิ่นไม่มากค่ะกำลังดี
แต่หอมมากบิมรู้สึกเหมือนขนม
หอม
อาลัวไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะจะแนวเดียวกันใช่
อาลัวก็ จะอบควันเทียน
ใช่
อันนี้คือใกล้ได้ยังคะหรือว่าต้องไปอีกไปเรื่อย
เริ่ม โอเคเริ่มดีขึ้นแล้วค่ะกวาดด้านข้างด้วยค่ะคุณบีม
ๆได้ค่ะขอไม่กวาดด้วยได้ไหมคะ
กวาดกวาดกวาดขอบค่ะ
อ๋ออ๋อกวาด
ตะกร้อค่ะตะกร้อ
อ๋อโอเค
น่าเป็นตลกไม่น่าเป็นพิธีกรนะคะ
หน้าเป็นตลกคือ น่าจะเป็นตลกหรือว่าหน้าของบีมเป็นตลกอ๋อ
น่าจะ
<laughs> กวนต่อค่ะกวนต่อ
อ๋อ
คนต่อค่ะ
แค่นี้บีมยังกวนไม่พออีกเหรอคะ
<laughs> ค่ะ โอเคพอหลังจากนี้พอทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วค่ะเราจะนำไปกรองในกระทะ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค อันนี้คือ
เดี๋ยวพอช่วยนะคะ
อ๋อมันไม่ค่อยผ่านเหรอคะพี่พลอย
กวาดด้านข้าง
อ๋อกวาดโอเคโอเค
ใช่กวาดหน่อยได้แล้วค่ะแล้วก็ต่อไปก็คือนำไป กรองในกระทะค่ะ
ได้ค่ะ อันนี้คือพอจะได้หรือยังคะพี่พลอย
ได้แล้วค่ะต่อไปเราก็นำส่วนนี้ค่ะไปกรองลงในกระทะค่ะแล้วก็นำไปกวน
อื
ใช่ค่ะระยะเวลาในการกวนก็จะใช้อยู่ที่ประมาณ5-10
ม
นาทีค่ะใช้ไฟอ่อนสุด กวนไปเรื่อยๆค่ะกวนจนกว่าแป้งจะร่อนออกจากกระทะ
กวนจนกว่าแป้งจะร่อนออกจากกระทะ
ใช่ค่ะ
ก็คือเขาจับตัวเป็นก้อนสามารถปั้นได้อย่างนั้นเหรอคะ
ใช่ค่ะจับตัวเป็นก้อนแล้วก็ไม่มีอะไรติดกระทะเลยอะค่ะ
อื
แนะนำให้ใช้เป็นกระทะเทฟลอนจะดีที่สุดนะคะเพราะว่าเราจะเห็นว่าตัวแป้งเนี่ยร่อนได้ดีค่ะ
ม ค่ะ โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะขั้นตอนก็ไม่ได้ซับซ้อนมากในขั้นตอนของการเตรียมแป้ง
ใช่ ใช่ค่ะ ไม่ซับซ้อนค่ะแต่ว่าเราจะมาซับซ้อนในช่วงของการเข้าจีบ
อืม
แล้วก็ช่วงที่นำแป้งกับตัวไส้ค่ะมาประกอบเข้ากัน
ตอนเข้าจีบนี่เราต้องไปลงคอร์สเรียนรำไทยด้วยไหมคะ
ก็ต้อง
ได้3 ชั่วโมง <laughs> สัก3 ชั่วโมง ก็จะสวยเลย
อ๋อโอเค
มุกเยอะจังเลยอะลืมเตรียมมา
อ๋อ <laughs> โอเค
ค่ะ
อันนี้ก็คือพอเตรียมแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นแบบ
ก็ แบบนี้เลย
นี
นี
ค่ะใช่
้
่
เลยค่ะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะสังเกตแป้งจะนิ่มมาก พอเราได้แป้งมาแล้วใช่ไหมคะ
โอ้โห
แบ่ง
ให้นำแป้งมานวดก่อนค่ะ นวดให้
นวดให้เขาหายเมื่อย
ใช่ค่ะเขากำลังเมื่อยเลยค่ะ
<laughs> พี่ขอนวดด้วยได้ไหมคะ
ไม่ได้
ได้เลยค่ะวันนี้นวดแล้วก็ นวดไปเรื่อยได้เลยค่ะ
โอเค
ใช่
นวดจนกว่าตัวแป้งเขาจะเป็นยังไงนะคะ
หายเมื่อย
ค่ะ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค
แล้วก็หลังจากนั้นนะคะพอเรานวดได้ดีแล้วเนี่ยเราจะนำแป้งมาแบ่งเป็นทั้งหมด3ส่วน4ส่วนแล้วแต่เลยค่ะอยู่ที่ว่าเราอยากได้สีอะไรบ้างอย่างวันนี้พอจะยกตัวอย่างเป็นสีเหลืองกับสีชมพูนะคะ
อืม ค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้คือพอจะได้หรือยังคะ
ได้แล้วค่ะ
อันนี้คือได้แล้วโอเค
ใช่คราวนี้เราจะแบ่งนะ สักส่วนหนึ่ง นี่ค่ะ รบกวนคุณบีมหยิบสีเหลือง
ได้ค่ะ นี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็หยดให้พลอยสัก หยดสองหยดได้เลยค่ะ ประมาณ2หยดก็ได้ค่ะ
ปึ๊บ
ใช่ ให้ลงหลุมนะคะ
หนึ่ง
โอเคค่ะ
สองโอเคค่ะ
เราใช้แค่นี้พอนะคะ ถ้าใช้มากกว่านี้ก็คือ สีจะจัดจ้านเกินไปหน่อยค่ะนี่
ก็จะเผ็ดสิคะถ้าอย่างนั้น
ใช่ค่ะจะแซ่บเลยค่ะ
ไปต่อเลยค่ะ
โอเค
สนุกสุดๆอันนี้คือ
เออ
ค่ะแล้วก็
สีส้มก็จะปั้นไปเรื่อยๆอ๋อสีเหลือง
สีเหลืองค่ะสีเหลืองใช่
ให้คุณบีมทำไหมล่ะ
เนี่ยค่ะคุณบีมต่อเลยค่ะมาพี่ยุ้ยตาพี่ละ
ได้เลยค่ะ
ลองมา
พี่ยุ้ยผู้ที่เป็นผู้ QC และชิมมาตลอด
ใช่ค่ะพี่ยุ้ยมา ทำแบบคุณบีมนะคะดูค่ะดูคุณบีมตัวอย่าง
เอาใส่สีอ๋อต้องบีบก่อน
นวดนวดก่อนนวดก่อนโอเคของตรงพี่ยุ้ยจะเป็นสีชมพูนะคะหวานแหวว มา
ง่ายไหมคะ
ตอนนี้สียังไม่มาเลยค่ะ
ทำเป็นหลุมหน่อยพี่ยุ้ย
วันนี้เหมือนพี่พลอยจะมาแก้แค้นพี่ยุ้ยยังไงไม่รู้นะคะเพราะปกติ
อุ้ยอุ้ย
นี่เหมือนเห็นเงาของตัวเองเลยค่ะวินาทีนี้
หนูบอกแล้ว
พี่ยุ้ยบีบอย่างนี้บีบอย่างนี้
หนูบอกแล้ว
บีบอย่างนี้ค่ะเอามือกดกดใช่
ว่า
ได้
เอาฝ่ามือค่ะกดใช่จะได้มีแรงค่ะ ฟึบไม่น่าเชื่อนะคะ เละ
สีไม่มาค่ะ
ว่า
ของบีมเริ่มมาแล้วนะคะพี่ยุ้ย
พี่ยุ้ยส่งมาเถอะ
ดู
นี่นี่ค่ะใช่
นี
่
ตอนที่ตัดสินใจว่าจะใช้แป้งเค้กมา
ทำขนมใช่ไหมคะ
แทนใช่ค่ะตอนนั้นคือ เราลองมาหลายเนื้อแป้งแล้วไหมคะหรือว่า
ตอนแรกใช้แป้งตอนแรกใช้แป้งข้าวเจ้าค่ะปรากฏว่าแข็ง แข็งแบบแห้งเลยค่ะคุณบีมวางข้างนอกก็แข็ง
ฟันหักเลยอย่างเงี้ยคะ
แข็งพอค่ะแข็งพอ
อ๋อมันแข็งไปหน่อยแข็งไปหน่อย
ใช่แข็งไปหน่อย
ใช่แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นแป้งสาลีปรากฏแป้งสาลีก็คือมันจะร่วนๆนะคะไม่ก่อตัวกันเท่าไหร่พอลองมาใช้แป้งเค้กเฮ้ยดีอ่ะ
เฮ้ยดีใช่เลยอ่ะ
แล้วก็นิ่มนะละลายในปาก
นี่คราวนี้ QC ผ่านแน่ๆพี่ยุ้ยวินาทีที่ได้ชิมครั้งแรก
ผ่านแน่นอน ได้หรือยังคะเนี่ยได้ยังคะ
อันนี้ได้ยังคะ
ได้แล้วค่ะโอเ
โอเค
นี่
ค
ตอนวินาทีที่เราได้ชิมครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็บอกเลยว่าใช่เลย
ใช่เล
เห็นปะล่ะ
ย
ใช
นี่่โอ้โหสุดยอดอารมณ์ดีจริงๆค่ะร้านนี้
ค่ะ แล้วพอนวดเสร็จแล้วนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะพอจะนำแป้งเนี่ยมาปั้นเป็นก้อน หนึ่งก้อนจะอยู่ที่ประมาณ 13-15 กรัมแล้วแต่ทาง
อ๋อ แต่บิมเห็นอ๋อตัวก้อนไม่เท่ากันนะคะ
อันนี้ก็คือสามารถนำอย่างเช่นสีขาวมาผสมกับสีเหลืองเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ
มิกซ์
ผสมกันได้
อ๋อเพื่อที่จะได้มีสีสันที่เป็น texture น่ารักน่ารัก
มิกใช่มิกได้ ใช่ค่ะเนี่ยค่ะพอ mix เสร็จปุ๊บวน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  แล้วก็บีบ
เพื่อที่จะ
นำไส้มาใส่ค่ะ
อ๋องั้นบีมขอลองได้ไหมคะ
ใช่ ได้เลยคุณบีเอาจากตรงนี้ก็ได้ค่ะตรงนั้น
อ๋อได้ค่ะ
ท่าน
จะได้รู้เลยค่ะตั้งแต่ตั้งต้นของคุณบีม
อ๋อ
ลอง
อ่ะงั้นเดี๋ยวบีมขอสีเหลืองของบีมแล้วกันค่ะ
ได้เอาสักก้อนประมาณนี้ค่ะคุณบี ก้อนประมาณใช่
ประมาณนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะ
เยอะไปไหมคะหรือว่าได้
ได้ค่ะได้ แล้วก็ลองปั้นดูค่ะ
เป็นแผ่นกลมๆก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะคุณบีมสุดยอดเลยค่ะ
เทคนิคพิเศษถ้าเรื่องขี้โกง ลักษณะการโอ้เอ้าเละอ๋อไม่เละค่ะไม่เละพอได้
กำลังดีค่ะกำลังดี
นี่ค่ะแบบนี้
ปกติแล้วถ้าให้ดีนะคะให้ใช้เป็นมือเปล่าล้างให้สะอาดแล้วทำค่ะถุงมือจะติด ไหมคะ
อ๋อ
จะติดคุณบีมโอ้
ติดไม่พอ มันเป็นรูแล้วค่ะตอนนี้
โหอย่า
มันใหญ่ไป
ขอใหม่อีกรอบบีมขอแก้ตัวบีมขอแก้ตัวโอเค
ประมาณนี้ค่ะคุณบีม
เออ
ได้ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ ก็ไส้มาใส่ พี่ยุ้ยหยิบ
หยิบ ที่นี่ป่ะ
ไม่ใช่วุ้น
ถูกอ๋อ
ตึ๊บขออนุญาตนะคะ
ได้เลยค่ะหยิบเลยค่ะ
แล้วก็
ห่อเลยค่ะ ถุงมือเปื้อนเชียว
เสร็จหนึ่ง
ใช่ค่ะระวังเลยค่ะ
ตอนห่อมันขาดก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะค่อยๆค่อยๆไล่น้องมา
ก็ค่อยๆดันขึ้นมาค่ะแป้งเค้กจะไล่ได้ดีค่ะ
อ๋อ
ไล่น้องขึ้นมา ใช่ค่ะอย่าไล่ไปไกลนะคะ
เดี๋ยวตามไม่ทัน
เดี๋ยวพลอยทำให้ดูเป็นเพื่อนนี่ค่ะพอวางแล้วก็คุณบีมาด้านข้างขึ้นมาใช่ไหมได้งั้นเลยค่ะ
เอาได้แล้ว
ได้ไหม
อุ้ยเก่ง
ได้แล้ว
คะอุ้ย
นะเนี่ยไม่ทันได้สอน
ต้อง
นี่ค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
อ่ะวาง
เป็นครั้งแรกที่บีมได้รับคำชมนะคะตั้งแต่ทำรายการนี้มา
ใช่ค่ะ สุดยอด
อ๋อ
แล้วก็วางในเราจะมีเตรียมเขาเรียกว่าอะไรนะพี่ยุ้ย
ถ้วย
ถ้วยวุ้นนะคะใช่มาใส่
ใส่เข้าไปชึ
ชึ
เฮ
บ
บใช่เฮ้ยไม่ธรรมด
้ย
อันแน่
า
บอกแล้วว่าบีมเนี่ยมืออาชีพในเรื่องของงานสาธิต
นี่ ใช่ค่ะ พอได้มาเป็นแบบนี้แล้วค่ะเราก็จะเข้าจีบเลยค่ะ
เข้าจีบเหรอคะ
ใช่ค่ะเตรงเตรงเตรงไม่ใช่อย่างนั้นค่ะ
เป็นครั้งแรกที่แขกรับเชิญไม่ต้องรอให้บีมเล่นเองค่ะ
แล้วก็ค่อยๆจีบนะคะคุณบีมจีบทีละหนึ่งสองอย่าจิ้มลึกขึ้นไปนะคะ นี่ ประมาณนี้ค่ะ
โอเคไปรอบๆเป็นชั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะจริงๆแล้วเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราจะต้อง ปั้นเสร็จปุ๊บให้เข้าจีบเลยถ้าทิ้งไว้นานๆจะแห้งแบบนี้นะคะแบบที่เราเตรียมไว้ใช่
อ๋อแต่ที่บีมแต่เนื้อของบีมนี่คือ
ก็คือดีเลยค่ะของคุณ
ดีแล้ว
ดีใช่ไหมคะ
เนี่ยของที่พลอยทำไว้
ใช่ ใช่
ตึ๊บตึ๊บหนึ่งชั้น
อุ้ยคุณ เก่งค่ะคุณบีมนี่พอเสร็จแล้วปุ๊บ ไม่ทันได้สอนไปชั้นสองแล้ว
ไม่ทันได้สอนอีกแล้ว
แล้วก็นี่เลยค่ะ ต่อ
ต่ออีกชั้นหนึ่งต้องสับหว่างไหมคะ
ชั้นหนึ่งใช่ค่ะ ไม่ค่ะแล้วแต่เลยค่ะ
อ๋อคิดเองอีกแล้ว
คุณบีมสับหว่างเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้สุดยอดเลย
เทคนิคขั้นสูงค่ะ
ใช่ค่ะ สูงจริงๆค่ะ พอบีบพอเขาจีบไปเรื่อยๆนะคะจนสุดทางแล้วนะคะ เร็วๆค่ะ
มันตันเหรอคะ
เร็วๆค่ะจะหมดแล้วค่ะเวลาเนี่ยเวลาจะหมดแล้วค่ะ
หมายถึง ทำเองทุกอย่าง สุดยอดจริงๆค่ะ อันนี้พอได้ไหมคะ
อุ๊ยได้นะคะได้อยู่นะคะ
ได้อยู่แปลว่า
ไม่ได้
ได้ก็ได้ค่ะก็ได้ พอทำเสร็จแล้วคุณบีมกินเองนะคะชิ้นนั้น
เออ
พอเสร็จเนี่ยพอเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะขั้นตอนสุดท้ายนี่
เอาโชว์พร้อมๆกันค่ะเอาเทียบเลยค่ะ
เป็นไงคะ
อุ้ยได้ได้ได้
เป็นไงคะ ได้นะคะกับสิ่งที่บีมทำเนี่ยค่ะ
อันนี้ค่ะของคุณบีอันนี้ค่ะ
อ๋อ แหม
ก็ได้อยู่ได้
มันก็เป็น
เดี๋ยวจบ
อยู่
ได้อยู่
รายการ
มันก็เป็น texture พิเศษบีมเห็นแอบเห็นทองด้วย
ใช่ค่ะพอตอนท้ายปุ๊บเราจะปิดทองค่ะ
หลังพระ
ไม่หลังพระหรอกค่ะบนขนมนี่แหละจ้า
อ๋อ นึกว่าจะทำบุญไปเรื่อยๆค่ะ
อุ๊ย
ยังไงคะ
นี่ค่ะเอานี่คีบก็ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ฟึบ นี่เลยค่ะแล้วก็เอามาส่วนหนึ่งเล็กๆนี่ค่ะ ตรงกลางเลยค่ะ
กลางหน้าผาก
อุ้ย
กลางขนมค่ะ
จะเสร็จไหมในวันนี้
อ๋อเดี๋ยวทองปลิวค่ะแป๊บนึงค่ะ
ตรง ทองเราจะเบาบางมากค่ะนี่ค่ะทองอันนี้เป็นทองสำหรับทานได้นะคะทำขนมโดยเฉพาะเลยค่ะ
โอ้ ปกตินี่ขายถ้วยเท่าไหร่อะคะ
ขายเป็นกล่องค่ะกล่องละ 55 บาทค่ะ
กล่องเท่าไหร่คะ พอปิดทองเข้าไปนี่กลายเป็นเท่าไหร่คะ
ก็อย่าง55เหมือนเดิม
นึกว่าจะเพิ่มมูลค่าตามราคาผันผวนของราคาทอง
นี่
อ่า
ไม่ค่ะ
ไม่นะคะเรายังคงขายอันนี้คือเสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่ เรียบร้อยค่ะคุณบีมเสร็จ
ใช่
นี่โอ้โหทำเองที่บ้านก็ได้
แล้วค่ะ ใช้เวลานานอยู่นะคะถ้าสมมติทำ48
เหรอคะ
ชิ้นพอใช้เวลาหมดเกือบ4 ชั่วโมง
แล้วพี่ยุ้ยไม่ช่วยเหรอคะ
อ๋อพี่ยุ้ยพี่เป็นการตลาดนะคะ
ไม่
อ๋อ
เน้นหาช่องทาง
เน้นคอมเมนต์อย่างเดียว
ใช่เน้นคอมเมนต์เน้นชิม
เน้นกิน
<laughs> โอ้โหง่ายมากๆเลยค่ะคุณผู้ชมอันนี้คือไอเดียที่ดีมากๆเดี๋ยวบิมขออนุญาตโชว์ผลงานของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะในการ
ผิดไหมคะ
อ๋อผิดอันเหรอคะ
ใช่
อันนู้นค่ะ
อ๋อโอเคแหมไม่ปล่อยให้เราแบบอวดฝีมือเลย นี
นี่ค่ะก็จะเป็นประมาณนี้ถ้าทำเสร็จแล้วค่ะ
่ แบบนี้นะคะ
ชวง
ไม่สวยตรงไหนเอาปากกามาวง
โอ้ ทำไมเล่นตัวเองล่ะ
ยอมใจจริงๆค่ะโอ้โหน่ารักมาก
ใช่เลยค่ะ
หมายถึงอันนู้นนะคะที่ทำอะค่ะอันนี้ก็วางเขาไว้ก่อนน่ารักมากเลยค่ะแล้วก็ไอ
ใช่
ค่ะ
เดียดีมากๆเลยอยากจะให้ฝากช่องทางหน่อยได้ไหมคะว่าถ้าเกิดอยากจะทาน
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขนมจากร้านมหาหนมเนี่ยมีเมนูอะไรบ้างแล้วก็สามารถสั่งซื้อได้ทางไหนบ้างคะ
เอาช่องทางสั่งซื้อก่อนนะคะก็คือจะมี LINE แอดก็คือสามารถ ใช้ พิมพ์ตัวแอดก่อนแล้วก็มหาหนม MAHANOMBKK นะคะแล้วก็หรือจะเป็นช่องทางของ Facebook Instagram ก็มหาหนม search ได้เลยตรงตัวภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็มหาหนม MANAHOMBKK เหมือนกันค่ะแล้วก็
อ๋อ
หน้าร้านอยู่ที่ตรงซอยร่มเกล้า24 อันนี้มีหน้าร้านเปิดทุกวันหยุดวันอังคารค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วบีมก็
ใช่ค่ะ
มาใส่ใน
กระจาดนะคะ
กระจาดเขาเรียกกระจาดไหม
กระจาดเป็นยังไงคะ
ใช่ค่ะ
น่ารักไหมคะ
น่ารัก
นี่คือการจัดหรือการเทกระจาดคะ
การ
<laughs> จัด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 
จัดได้อยู
ตอบไม่
ไม่ทัน
่
ถูก
เลย
ตอบไม่ถูก
ได้อยู่ได้อยู่ใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
ได้
ได้อยู่
ได้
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 ได้ต้องได้ไม่มีอยู่
ที่ข้างๆมีห้องว่างไหมคะพอดีจะไปเปิดร้านขนมไทยประยุกต์อะค่ะ
เต็ม
อ๋อเต็มอะคะแหมไม่เปิดช่อง
เต็ม
เดี๋ยวรอเขาไล่ร้านนี้ออกไปก่อนนะคะ
ทางเลย หมายถึงไล่ร้านข้างๆหรือว่าไล่ร้านเราคะ
แล้วเรา
ร้านเรา
อ๋อค่ะขอบคุณไอเดียดีมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
อยากจะให้ช่วยพูดถึงไอเดียนิดนึงได้ไหมคะสำหรับบางคนที่อยากจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆโดยเฉพาะเป็นการต่อยอดดีกว่า
อืม
ค่ะ
อยากจะคิดริเริ่มต่อยอดจากสิ่งที่เรามีแต่ว่าไม่รู้ว่าจะหาไอเดียจากไหนเป็นเทคนิคของพี่พลอยเนี่ยเอาเทคนิคจากไหนมาบ้างคะ
ค่ะ ถู
อึ้งเลยตอบยาก
อึ้งเลย
ถ้าบอกว่า
เลย
หมายใช้เทคนิคอะไรในการสร้างสรรค์เมนูใหม่ๆ
เทคนิค โอ้ยต้องเป็นอันดับแรกเลยต้องมาจากเพื่อนก่อนก็คือพี่ยุ้ยค่ะ
ใช่ คือจริงๆเราคุยกันก่อนว่าพลอยทำอะไรได้บ้าง เราเสนออันนี้ไป
ใช่
แล้วคนทำทำได้ไหม แล้วเวลาทานรสชาติมันเป็นยังไง เราก็ ชวนเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเราเนี่ยแหละมาทำแล้วก็ลองผิดลองถูกกันมา แล้วก็ต้องมีเขาเรียกอะไรอะความชอบแล้วก็ใส่ใจ
อืม
รัก แล้วก็เขาเรียกอะไรอะชอบในสิ่งที่ทำกันอยู่อะค่ะ คือมันต้องมีความรักมันก็ทำได้เรื่อยๆ คิดได้เรื่อยๆ ประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะก็คือถ้าเกิดบางทีเราไม่มีไอเดียก็เริ่มจากการหา
ใช่
research สิ่งรอบตัว่ก่อน
ใช
ใช่ค่ะ
ใช่
ถามความคิดเห็นของเพื่อนก่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหม่เยี่ยมมากเลย
ใช ใช่
ไอ
ค่ะ
ค่ะ
พี่ยุ้ยชอบดูด้วยค่ะ
ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีญี่ปุ่น
อ๋อ
เออ
ก็คือดูรูปร้าน
นะ
อาดาดีดาดีดาดา
คาเฟ่ต่างๆคำซามิดา
ชอบทำอาหารไงก็เลยได้ไอเดีย
ใช่
ใช่ค่ะ
สนุกมากๆเลยค่ะสุดท้าย
ค่ะ
ค่ะ
แล้วอยากจะให้พี่ยุ้ยกับพี่พลอยช่วยฝากอะไรถึงคนทางบ้านที่กำลังรับชมรายการของเราหน่อยค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้
พวกเราด้วยนะคะ
ใช่พวกเราด้วย แล้วก็
ต้องการกำลังใจมากตอนนี้
พ่อค้าแม่ค้าทุกคนหรือว่าคนที่กำลังจะคิดที่จะทำธุรกิจเป็นของตัวเองก็อย่าท้อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
ขอให้สู้ต่อค่ะ
ใช่ ค่อยๆคิด ค่อยๆหาช่องทาง แล้วก็ สักวันหนึ่งอะค่ะเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะ คือเหมือนเราก็พอเราทำไปแล้วมีคนชอบ เราก็จะรู้สึกมีความสุข แล้วทำด้วยความรักมันก็จะค่อยๆทำค่อยๆโตไปเรื่อยๆนะคะ
ใช่
นางเอกมากสมกับการที่ดูหนังเกาหลีมาอย่างยาวนานค่ะ
ใช่ไหมคะ <laughs>
ลิเกเก่าค่ะ
สุดยอดอ๋อ
ลิเกเก่า
เดี๋ยววันหลังเชิญมาออกรายการของเรานะคะสืบสานงานของเรา
โอ้ย ขอบคุณล่วงหน้าเลยค่ะ
โอ้
ค่ะ
โห ไม่มีปฏิเสธสนุกมากๆ
เออใช่
ขอบคุณใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเราขออนุญาตมาเชิญมาอีกครั้งได้ไหมคะเพราะบีมเชื่อว่า
โอ้ยยินดีค่ะยินดี
ยังมีอีกหลายเมนูที่จะมาแชร์
มีอีกหลาย
จริง
ไอเดีย
มีเมนูใหม่ๆกำลังจะคลอด
ใช่
เอ้ย
นะคะ
โอ้โห
แต่ยังไม่ถึงกำหนด
แต่ว่าอย่าเพิ่งบอก
ใช่
จุๆไว้ก่อนมาแชร์ไอเดียกันนะคะที่รายการของเราค่ะวันนี้ขอบคุณพี่ยุ้ยกับพี่พลอยมากๆ
ได้ค่ะ ขอบคุณ
ขอบคุณคุณ
เลยค่ะ
มากๆเลยค่
บีมค่
สนุ
ะ
ะขอบคุณ
กมากๆ
ขอบคุณค่
ค่
นอกจากจะ
ะ
ะ
ได้ไอเดียแล้วรวมไปถึงยังได้เรื่องของความคิดสร้างสรรค์ความสนุกสนานในการมาแชร์ไอเดียในรายการศิลป์สร้างทางอาชีพของเรานั่นเองค่ะในวันนี้ก็ต้องขอบคุณกรมส่งเสริมวัฒนธรรมด้วยนะคะที่ได้เชิญพี่ๆทั้งสองมาให้โอกาสมาสร้างโอกาสในการเผยแพร่องค์ความรู้ทางด้านมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมและก็อาหารไทยร่วมสมัยให้คุณผู้ชมได้รับชมกันในวันนี้คุณผู้ชมคะถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากได้ไอเดียดีๆความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆในการต่อยอด แล้วก็สร้างมูลค่าให้กับสินค้าของคุณในปัจจุบันให้มันสามารถเพิ่มมูลค่าต่อไปได้ สามารถรับชมรายการของเราได้ค่ะ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา 15 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้ว บีม พี่พลอยและพี่ยุ้ยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
น้อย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 